นักร้องลูกทุ่งสาว ยุ้ย ญาติเยอะ ฟาดกลับหลังเกิดประเด็นถกเถียงถึงความไม่เหมาะสมในเพลง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ พร้อมบอก เพลงมันก็แค่เพลง หน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่คือการสั่งสอนลูก กรณีดราม่าการโต้เถียงอย่างรุนแรงในโซเชียลของเพลง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะของหมอลำสาว เดือนเพ็ญ เด่นดวง ที่เริ่มต้นโดยมีนักแสดงหนุ่มท่านหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความไม่เหมาะสมของการใช้คอำที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศในเนื้อเพลงที่อาจส่งผลต่อเด็กๆในทางไม่ดีทางนักร้องลูกทุ่งสาว ยุ้ย ญาติเยอะหรือจริยาปรีดากูลจึงได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตนถึงเพลงดังกล่าว ล่าสุด เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 นักร้องลูกทุ่งสาวเจ้าของผลงานอันโด่งดังมากมาย ยุ้ย ญาติเยอะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่ายุ้ย ญาติเยอะ เพื่อแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตนผู้เป็นนักร้องลูกทุ่งเพลงอีสานคนหนึ่ง ถึงประเด็นที่พระเอกหนุ่มช่องน้อยสีได้โพสต์กล่าวถึงความไม่เหมาะสมของเนื้อเพลงโดยไม่เจาะจงชื่อเพลง ซึ่งจากทางมุมมองของนักร้องลูกทุ่งท่านนี้กลับคิดตรงข้าม จึงได้โพสต์ข้อความที่ระบุว่า เพลงมันก็แค่เพลงค่ะ หยาบคายยังไงมันก็แค่เพลงเพลงอีสานพื้นบ้านเขามีมานมนาน คนมาเปิดในติ๊กต็อกใหม่ก็เป็นกระแสแค่นั้นงงอะไรกลัวลูกหลานฟังไม่ได้นี่เปิดให้ลูกฟังเลยค่ะ แล้วอธิบายสอนลูกไปด้วยว่าอย่าร้องตามลูกไม่ใช่อะไรเดี๋ยวติดปาก ยายเขาร้องไว้นานแล้ว สมัยก่อนสมัยนี้ก็บอกไปว่ามันคืออะไรแต่ให้พูดไม่ได้ก็สอนไปซิมีหน้าที่พ่อแม่มัวมองโลกสวย ไม่มองโลกจริงๆ ระวังลูกไม่มีภูมิเจอเพลงแค่นี้ปสด.หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ เหล่าแฟนคลับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเธอเป็นจำนวนมาก ที่ล้วนแต่เป็นข้อความเห็นด้วยกับมุมมองของนักร้องสาวท่านนี้อาทิ จริงค่ะ เราเป็นผู้ใหญ่ เรามีหน้าที่อธิบายแนะนำให้เด็กฟังว่าสิ่งไหนควรพูดหรือไม่ควรพูดแค่นั้นเองงอโลกโซเชียลมันปิดกั้นได้ไม่หมดหรอกค่ะ ครูเห็นด้วยกับคุณยุ้ยครับ วันนี้ก็เอาเรื่องนี้สอนเด็กว่าเพลงมีหลากหลาย มีทั้งคำผวน สองแง่สองง่ามภาษาไทยเป็นภาษาที่งดงามเรียกว่าความหลากหลายภาษาความหมายเดียวกัน แต่ก็มีการเรียกที่แตกต่างกันตามภาคตามถิ่นเรียกว่าความงามของภาษา เห็นด้วยค่ะ พี่ยุ้ยหนูเป็นคนอีสานฟังหมอลำมาตั้งแต่เด็กทุกวันนี้ก็แยกแยะได้นะคะ บอกลูกบอกหลานด้วยเป็นปกติของแถวบ้านเลยค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดวันที่ 11 กันยายน 2566 ทางนักแสดงหนุ่มดังกล่าวก็ได้ลบโพสต์ที่เป็นประเด็นออกไปจากเฟซบุ๊กแล้ว อีกทั้งยังออกมาชี้แจงถึงเจตนาที่แท้จริงของตนซึ่งหลายๆคนอาจตีความคลาดเคลื่อนไป เขาไม่ได้มีเจตนาดูถูกเหยียดหยามเพลงหมอลำแต่อย่างใด และไม่อยากเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งจึงอยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงกัน